สวัสดีค่ะ พบกับผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะมารีวิวรถ Toyota Innova นะคะ ตัวนี้เครื่อง 2.8 นะคะ ตัว G นะคะ ราคาอยู่ที่ 759,000 บาท เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นรถปี 18 นะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมขอบกระจังหน้าเดิมๆสีเดิมโรงงานนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้า รถของเรารับประกันได้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ตัวนี้นะคะแม็กเดิมๆจากศูนย์ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ตัวนี้เราต่อภาษีพรบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลใด ๆ เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 14,000 นะคะ ลูกค้า นี่ รถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้เดิมๆเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ แจ้งเตือนนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ ภายในตัวรถนะคะ ลูกค้าตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้ตรวจสอบศูนย์ได้เลยนะคะ มีจอให้ด้วยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เบาะผ้าหนังสีดำนะคะสวยๆเลย นี่ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ